ตรวจพบประมงต้องสงสัยตอนนี้กำลังทำการ
มีเชือกผูกแขนสองข้างครับ
อะไรไล่ติดตามครับ
ตัวตะเข้ผมยังไม่เห็นแผ่นตะเข้ครับ
เห็นเชือกลากอยู่ซ้ายตะเข็ม220เชือกสีเหลือง
ระยะเรือประมงเขตความเร็วคงที่ครับ8 นอต
เชือกสีเหลืองออกจากแขนตะเข้ห้อยมาด้านหลัง
ตาม
บูยาวหนึ่งครั้งเรียบร้อย
245
245
ยังครับ
245ตรง
เลขหัวเรือไม่เห็นครับ
เลขหัวเรือยังไม่เห็นครับ
โทษทีครับ
ต่างชาติแน่นอนครับ confirm
อยู่ตรงหัวเรือ
บูดยาวหนึ่งครั้ง
ยาวหนึ่งครั้ง
ไม่น่าจะมีเลขครับ
ทราบ บอกมันเอา engineer หนึ่งคนลงไปกับเรือยางด้วย เอาช่างเครื่องมันไปด้วยนะ ใจเย็นใจเย็นใจเย็นครับใจเย็น เรือยางด่วนครับ ซ้ายหยุดเครื่อง ซ้ายหยุดเครื่อง มาตะมนที่เรือจม
ก็เป็นภาพว่าเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ที่มา ทำงาน
<laughs>
มาก็ประสานไป ประสานมือ ครับเรือหลวงศรีราชาครับระหว่างตรวจการนะครับลาดตระเวนและหมู่ตรวจการลาดตระเวนระยะไกลนะครับของศรชลภาคที่2ครับ เส้นทางเดินทางจากจังหวัดนราธิวาสครับไปยังเกาะ โลซินครับแล้วก็เป็นเส้นทางวิ่งกลับมาจังหวัดสงขลาครับระหว่างทางตรวจพบ เรือประมงต้องสงสัยครับจำนวน2ลำครับ มีลักษณะคล้ายกับเรือประมงต่างชาติครับจึงได้นำเรือเข้าติดตามแล้วก็ปิดระยะเข้าไปเพื่อพิสูจน์ทราบเป้าหมายครับ ตรวจพบ ยืนยันเป้าหมายเป็นเป้าเรือประมงต่างชาติจำนวน1ลำครับผมจึงได้ทำการปิดระยะเข้าแสดงตัวแล้วก็แจ้งให้หยุดเครื่องครับ หลังจากเรือประมงทำการ หลบหนีครับพยายามที่จะหลบหนีขัดขืนอยู่สักครู่ครับประมาณ30นาทีครับก็ได้ทำการหยุดเครื่องลอยลำครับแล้วก็มา นั่งมอบตัวอยู่บริเวณหัวเรือครับ ก็หลังจากนั้นเรือใหญ่ได้นำเรือเข้าเทียบเพื่อที่จะส่งชุดตรวจค้น ขึ้น บนเรือเพื่อตรวจสอบ ภายในตัวเรือครับนำลูกเรือทั้งหมด5นายขึ้นมา พักบริเวณที่ท้ายเรือหลวงศรีราชาครับ หลังจากตรวจ ตัวเรือเรียบร้อยแล้วครับไม่พบลูกเรือคนอื่นหลบซ่อนอยู่ภายในเรือครับ ก็ได้มอบหมายให้ชุดตรวจค้นจำนวน3นายครับอยู่บนเรือ ประมงลำดังกล่าวครับหลังจากทดลองไขการสื่อสารเรียบร้อยแล้วเรือใหญ่ก็ปลดเชือกออกจากเรือประมงลำที่1ครับเพื่อที่จะวิ่งไปติดตามเรือประมงลำที่2ต่อไป ระหว่างนั้นหลังจากปลดเชือกมาได้สักครู่ครับได้รับวิทยุแจ้งจากชุดตรวจค้นบนเรือประมงแจ้งว่า มีควันสีขาวออกมาจากเครื่องจักรใหญ่ครับ ก็เลยได้ดำเนินการหันหัวเรือกลับครับเพื่อไปช่วยเหลือ แล้วก็ เฝ้าดูครับสถานการณ์ที่เรือประมงลำแรกครับหลังจากที่นำชุดตรวจค้นออกจากเรือประมงลำดังกล่าวได้แล้วครับไฟลุกโหมหนัก จึงไม่สามารถเข้าไปเพื่อที่จะฉีดน้ำดับไฟได้ครับจึงได้เฝ้าอยู่บริเวณดังกล่าวครับ เรือประมงดังกล่าวจมบริเวณแลตประมาณ7องศา 50 ลิปดาครับ แล้วก็ลองประมาณ 101 องศา 18 ลิปดาครับ ข้อมูลตรงนี้ก็จะนำเรียนส่งต่อให้กรมอุทกศาสตร์ทหารเรือครับ แจ้งออกเป็นประกาศชาวเรือต่อไปครับ
ครับถ้าว่าในเรือมีถังแก๊สด้วยใช่ไหมครับ
มี พบเห็นจากทางทัศนะครับส่องกล้องดูมีถังแก๊สแล้วก็ถังน้ำมันอยู่บริเวณดาดฟ้าทัศนะของเรือประมงครับ
อันนี้เป็นสาเหตุที่เราไม่กล้าเข้าไปใกล้เรือถูกต้องไหม
ถูกต้องครับจึง การเทียบเรือครั้งแรกเราใช้เรือใหญ่ที่เข้าไปเทียบเพื่อที่จะนำลูกเรือประมงขึ้นมาครับแต่การเทียบเรือครั้งที่2ที่เข้าไปนำชุดตรวจค้นออกมาเรานำเรือยางลงครับแล้วก็ ประชิดเข้าไปบริเวณหัวเรือครับซึ่งไฟไหม้เนี่ยไฟไหม้บริเวณท้ายเรือประมงครับบริเวณเครื่องจักรใหญ่ครับ
มันมีโอกาสที่จะไปที่ถังแก๊สจะระเบิดไหมครับถ้าแบบนั้น
หลังจากที่นำชุดตรวจค้นลงจากเรือแล้วครับมีเปลวไฟปะทุขึ้นเป็นจังหวะครับคาดว่าเกิดจากการระเบิดของถังแก๊สครับ
ขออนุญาตบันทึกภาพครับ เข้าไปอีก